รักเมืองรักความถูกต้อง ญาติพี่น้องที่เป็นทหารเขาสูญหายหลายพันคนวันนี้เขาจะเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบกับผู้คนเหล่านี้
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดค่ะ คุณผู้ชมจากอนุสาวรีย์
และอีกส่วนที่สองที่ฮุนเซนจะได้รับกรรม
ชัยสมรภูมินะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามการชุมนุมค่ะ คุณผู้ชมของทางกลุ่มรวมพลังปกป้องอธิปไตยนะคะ
ฮุนเซนปล่อยคลิป
วันนี้เป็นการนัดชุมนุมครั้งที่ 2 ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
17 นาที 6 วินาที
คุณผู้ชมซึ่งมีการเริ่มเปิดเวทีนะคะ
แต่ฮุนเซนก็จะมีคลิปเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชม ตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาหรือว่า 15 นาทีที่ผ่านมานะคะ
พี่น้อง
คุณผู้ชมแล้วก็
ฮุนเซนชอบสระอี
ณขณะนี้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะคะก็กำลังลงพื้นที่ตรวจดูความเรียบร้อยอยู่ค่ะสำหรับกิจกรรมใน
อีที่หนึ่งก็คือ คุณปราณี อีที่สองก็คือ
ชมก็จะ
มาลี
เริ่มต้นนะคะตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมจะมีการเปิด
และก็จะมีการขุดคุยประวัติ
เวทีอย่างเป็นทางการนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลา
เมื่อปี 2542
12 นาฬิกาแล้วก็จะมีการปราศัยบนเวทีสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะคุณผู้ชมไปจนถึงเวลาประมาณ
คนชื่อดังเป็นคนพิเศษ
20 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
และนักร้องคนหนึ่ง
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลงพื้นที่ณขณะนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมินจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณ
ที่ชื่อว่าโอ รอให้ดีนะสมเด็จฮุนเซน
เวทีที่ตอนนี้มีการปราศัยกันแล้วค่ะ
คุณปล่อยคลิปคนอื่นได้เขาก็จะปล่อยคลิปคุณได้เช่นกัน
สักครู่นะคะคุณผู้ชม
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ฝากไปถึงฮุนเซน ฝากไปถึงฮุนมาเน็ต ฝากไปถึง พลโทมาลี ที่คุณบอกว่า ปราสาทพระวิหารปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมเป็นตึกใดของโดนตาสร้างสัมตุไม่เป็นความจริงเพราะนั่นคือแผ่นดินไทย
ค่ะตอนนี้ก็มีการ กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะคุณผู้ชมถึงเรื่องของการจัดระเบียบการชุมนุมในวันนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมมาจำนวนมากอะค่ะคุณผู้ชมการจราจรก็อาจจะ
คุณบอกว่าปราสาท เป็นบรรพบุรุษ ก็คือโดนตาของกัมพูเชีย
ติดขัดนะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อการชุมนุมครั้งที่แล้วอะค่ะคุณผู้ชมก็
มาสร้างไว้ คุณรู้ไหมในประเทศไทย มีปราสาทสำคัญ
ต้องมีการปิดการจราจรบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ที่มีมานานแล้ว กว่า 60 แห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่กาญจนบุรีสิงห์บุรีลพบุรีโคราชสุรินทร์สระแก้ว
อย่างไรวันนี้ค่ะคุณผู้ชมบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะก็ถือได้ว่ามีกำลัง
ศรีสะเกษอุบลราชธานีชัยภูมิ มีมากมายหลายปราสาทกว่า60 ปราสาท
เจ้าหน้าที่นะคะในการ
นั่นเป็นอารยะ
ดูแลความเรียบร้อยพี่น้องประชาชนอย่าง
ดั้งเดิมที่
เข้มข้นนะคะมีเต็นท์มีพยาบาลนะคะคุณผู้ชม
มีการสร้างมาตั้งแต่ยังไม่มีประเทศกัมพูชา
แล้วก็มีการดูแลเรื่องของการเข้าออกบริเวณโดยรอบของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ประเทศไทย มีพี่น้องประชาชนคนไทยมีภาษาไทย
อย่างบริเวณด้านบนสกายวอล์กอะค่ะคุณผู้ชม
ใช้ภาษาไทยมานานแล้ว
ก็ มีการจัดระเบียบทางเดินด้วยนะคะคุณผู้ชมเป็นทางเข้าออกค่ะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำอยู่
กัมพูชา ไม่มีภาษา เลยเอาภาษาของมาใช้ภาษาของไม่ใช่ภาษา
จุดนะคะ ดูแลความเรียบร้อยที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ฉะนั้น
สำหรับการชุมนุมในวันนี้นะคะข้อเรียกร้อง 3 ข้อของทางกลุ่มอะค่ะคุณผู้ชมคือ 1 ให้
ฝากสมเด็จฮุนเซน ฮุนมาเน็ต วันนี้ คุณรับใช้ ประเทศมหาอำนาจ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งโดยไม่ต้องรอให้ศาลตัดสิน
เพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้น ไม่ใช่ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนกัมพูชา
2 คือเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลนะคะคุณผู้ชม
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น
ถอนตัว ออกจากพรรคร่วมค่ะแล้วก็ข้อที่
คุณยังละเมิด
3 คือเรียกร้อง
รัฐธรรมนูญของกัมพูชาเสียเอง
ให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีการแสดงจุดยืนปกป้องอธิปไตยสำหรับประชาชนคนไทยแล้วก็มีการขอความร่วมมือนะคะผู้ชุมนุมที่จะเดินทางเข้ามา
ตามมาตรา 2 มาตรา 53 คุณเขียนกันเองว่าไม่ให้รุกรานเพื่อนบ้าน
ในวันนี้เนี่ยนะคะให้เตรียมเอาสัญลักษณ์อย่างเช่น
ไม่ให้ไป
ธงชาติเนี่ยมาด้วยนะคะเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการชุมนุมวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
วุ่นวายก้าวก่ายกับเพื่อนบ้าน คุณเขียนเอง แต่คุณกำลังลงมือเองในการขัดรัฐธรรมนูญ ฉะนั้น วันข้างหน้า คุณก็จะอยู่ไม่ได้ในประเทศกัมพูชา เช่นเดียวกันกับประเทศไทย ใครที่ขัดรัฐธรรมนูญใครที่ขายชาติขายแผ่นดินก็ไม่สามารถที่อยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับพี่น้อง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คนไทย ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกรรม คนที่เป็นคนป่วย
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นการพูดคุยนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ชาวกัมพูชา มารักษาที่โรงพยาบาลรัฐ
นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะรวมไปถึง
เราก็รักษา
ผู้อำนวยการเขตราชเทวีด้วย
แต่ไม่ใช่ว่าจะขนคนจากกัมพูชามารักษาในประเทศไทยเพราะคุณทำร้ายพี่น้องประชาชนต้องบาดเจ็บล้มตายผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บล้มตายพี่น้องคนกัมพูชาจากนั้นไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการจัดระเบียบการชุมนุมเรื่องของการจัดการขยะการจัดการพื้นที่ต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็ คาดว่าวันนี้จะมีผู้มาร่วม ชุมนุมเป็นจำนวนมากค่ะคุณผู้ชม
ยอมได้ยังไงครับ บ้านพังไปทั้งหลัง โรงพยาบาลคุณก็ยิง ปั๊มน้ำมันคุณก็ยิง ถ้ายอมให้คนเหล่านั้นที่ทำร้ายประชาชนคนไทยมารักษาในผืนแผ่นดินไทยพี่น้องจะยอมไหมครับ ยอมไหมครับ ยอมไหมครับ พี่น้อง วันนี้ก็ถือโอกาสทักทาย พี่น้อง ประชาชนรวมพลังแผ่นดิน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
คุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะมีการให้สัมภาษณ์ค่ะเห็นว่าในส่วนของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะจะเดินทางมาด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใครที่กำลังเดินทางมาก็ขอ ให้มาร่วมเวทีไปจนถึง3 ทุ่มวันนี้ทักทายเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอกันสักครู่แล้วเดี๋ยวหลังจากการสัมภาษณ์เจมินจะพาคุณผู้ชมไปดูเดินไปดูบรรยากาศบนเวทีเดี๋ยวแผนภาพไปให้ดูคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย การจราจรบริเวณโดยรอบของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะคุณผู้ชมก็ยังเปิด การ จราจร โดยปกติอะนะคุณผู้ชม คนก็เพิ่งเริ่มทยอยเข้ามาจำนวนยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ
อ้าวพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ตบมือให้กับคุณอธิวัฒน์บุญชาติอีกสักรอบครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับน้องเกด
ครับ ก็ วันนี้ตอนนี้เข้าสู่การถ่ายทอดสดไลฟ์สดที่เวทีอย่างเป็นทางการ
โอ้โห อ้าว
นะครับก็ สิ่งสำคัญวันนี้นะครับขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่กรุงเทพมหานครจังหวัดใกล้เคียง
อยาก ให้พูดเรื่องการ
นะครับ มาร่วมกันแสดงพลังเพื่อปกป้องอธิปไตย
ตรวจความเรียบร้อยในวันนี้นิดนึงค่ะสำหรับการชุมนุม
ครับก็
ของประเท
วันนี้นะครับ
ศ
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ก็มีผมนะครับมีท่านรองนพสินท่านรองธีรเดชแล้วก็ท่านผู้อำนวยการเขตราชเทวี
นะครับ สิ่งสำคัญเลยวันนี้ เราต้องไล่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ท่าน ผู้อำนวยการสำนัก เทศกิจ
ออกไปจาก
นะครับ แล้วก็
นายกรัฐมนตรี
มาตรวจดูการเตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งของในส่วนของ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ แล้วก็มีหน่วยร่วมปฏิบัติไม่ว่าจะเป็น ตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับตำรวจท่องเที่ยวที่มา
สงสัยก็มี
ร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจก็คือมา
ครับผม
ดูแล
วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับ
ความเรียบร้อยมาอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็น
มาบนเวทีใหญ่
ที่มาร่วมชุมนุม
ถือว่าตื่นเต้นนะผมไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่นานแล้ว
นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชน ที่สัญจรไปมาในบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็สะดวก
นะครับตื่นเต้นมากแต่เวทีกกต เจอกันทุกวัน อยู่แล้ว
แล้วก็มีความปลอดภัยมากที่สุด
นะครับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่
นะครับ
อย่างวันนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองอะค่ะได้แจ้งมาไหมว่าจะมีคนมาเข้าร่วมเท่าไหร่หรือว่าทางตำรวจได้ประเมินไว้เท่าไหร่บ้าง
กำลัง เดินทางนะครับ เรามีรถ BTS รถไฟฟ้านะครับมาลงได้เลยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับพี่มอ
กี่คนครับ ประมาณ
ครับผม
ประมาณ 10,000 คนนะครับ
แล้ววันนี้น้องเก่งครับ
จากที่ทาง
ครับ
เราเห็นพี่น้อง
แกนนำของกลุ่ม
หลาย จังหวัดนะครับ
มวลชนที่จะมาชุมนุมก็ประมาณ 10,000 คนครับ
เมื่อสักครู่ลงไปก็ไปเจอพี่น้องกระบี่
ครับผม
นะครับ มากัน3 คันรถครับ
ยังไม่มีครับ นะครับ ยังไม่มีอะไรที่เป็น
3 รถตู้นะครับแต่เห็นบอกว่าบางส่วนเนี่ย
เรื่องกังวล ที
ยังเดินทางด้วยรถไฟครับ
่ น่าเป็นห่วงอะไรนะยังเรียบร้อยดีอยู่นะครับ
ครับผม แล้วก็ผมเห็นป้ายนะครับเมื่อสักครู่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
ประมาณ 2,000 คน กระจายอยู่โดยรอบนะไม่ใช่เฉพาะที่นี่ก็โดยรอบแล้วก็รวมทั้ง
ที่สำคัญเป็นพลังหลักและก็มาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วย
เจ้าที่ตำรวจที่ บริการภารกิจปกติอยู่รอบๆสน.ใกล้เคียงอะไรเงี้ยนะครับ
พี่น้องสรสก็มากันแล้วนะครับ
ก็มาคอย
ที่เห็น นี่
ดูแลอำนวยความสงบความสะดวกนะครับ
เลขาธิการ
ในเรื่องทั้ง
รัฐวิสาหกิจ นะครับพี่มานพ
พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาด้วยนะครับเพราะว่าบริเวณนี้
นะมาแล้วนะครับ
พี่มานพอยากจะมาทักทาย
เป็นปมคมนาคม เป็นจุดที่ทั้ง
กับพี่น้องเชิญเลยนะครับเรามีเวลาช่วงนี้นะครับขอเชิญครับถนนเลยนะครับ
รถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้ารวมทั้ง
ครับ
ผู้พี่น้องประชาชนที่ใช้รถ
เสียงภูเก็ต
ทั้งรถส่วนตัวทั้ง
ภูเก็ต
รถโดยสารสาธารณะก็ใช้บริเวณนี้เยอะมากนะครับ
ในสุดท้ายนะคนตายมาแล้ว
ครับทุก
พี่น้องชุมพร
สถานการณ์ชายแดนมันยังมี
นะครับ
ยังไม่สงบกันอยู่
ครับ
ชาติรัก
คือพื้นที่ตรงนี้มันอาจจะมีการแบบเสี่ยงให้เกิด
ชาติรวมพลังแผ่นดิ น
พี่น้องหาดใหญ่
ความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างไหมครับหรือว่ามีมาตรการ
นะครับโอ้โหมากันเยอะนะครับ
ก็จากการข่าวยังไม่ม
มากันเยอะ
ครับผมี
การข่าวที่จะมีอะไรที่มากระทบ
อ้าวพี่น้องพัทลุง
พัท
มาแล้ว
ต่อในพื้นที่ส่วนนี้หรือในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ก็ทางกองบัญชาการ
ลุงก็มา
ครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับเพราะฉะนั้นจะให้น้อยหน้า
ตำรวจนครบาลก็ไม่ประมาทนะครับก็ได้วางกำลัง ในทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ
การชุมนุมวันนี้ ผมคาดหวังครับน้องเก่งครับ
การใช้ชุดเคลื่อนที่
ครับผม
มันจะมีมวลชนมากกว่าครั้งที่แล้ว
เร็วฝ่ายสืบสวนในเรื่องของการหาข่าวนะครับ
ครับ
รวมทั้งได้รับการสนับสนุนกำลังจาก
ครับ ถ้ายาวไปถึงสะพานควายเมื่อไหร่
ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
นะฝั่งนี้นะถ้ายาวไปถึงสะพานควายนะ
ให้มาดูแลในเรื่องของกลุ่มคนต่าง
ฝั่งนี้ไปถึงสามเหลี่ยมดินแดงนะ
ครับ
ชาติ
ฝั่งนี้ไปถึงโรงพยาบาลรามานะ
ที่จะ อาจจะมาเดินอยู่บริเวณ
ครับ
แล้วฝั่งนี้ไปตรงพญาไท
นี้ก็ให้ตรวจคนเข้าเมืองช่วยตรวจสอบ
ถูกต้องนะ
นะครับในเรื่องของการ
เราจะทำอะไรกันดี
มาอยู่ในราชอาณาจักรไทย
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
นะครับว่าถูกต้องหรือไม่
คือวันนี้เรายังยืนยันเจตนารมณ์3ข้อ
ครับผม
ถูกต้องไหมครับน้องเอกข้อแรกครับ
ครับ
ประมาณ 2,000
ไล่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรออกจากนายกรัฐมนตรี
ก็จะเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ครับผม คือ
ทุกส่วนนะครับ
ข้อเรียกร้องของเราเนี่ยบอกให้ลาออก
แล้วก็จะมี ตรวจคนเข้าเมือง
แต่ถ้าไม่ลาออก
นะครับแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว นะครับแล้วก็มี
เราก็ ไล่
ทางโรงพยาบาลตำรวจ
เราจะใช้คำว่าไล่อะ
นะครับโรงพยาบาลตำรวจก็จัดหน่วยแพทย์
เราถีบไม่ออกดีกว่าใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ศูนย์ส่งกลับ มาช่วยดูแล
ครับ
พี่น้องประชาชน
ข้อที่สอง
ที่มาร่วมชุมนุมหรืออาจที่สัญจรไปมา
พรรคร่วมรัฐบาลถ้ายังไม่กลับเนื้อกลับตัว
กรณีได้รับการเจ็บป่วยก็ จะมีหน่วยแพทย์หน่วยพยาบาลของโรงพยาบาลตำรวจมาช่วยดูแลนะครับ
ก็เตรียมขุดหลุมฝังศพตัวเองได้เลย
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีของทางกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับข้อที่สามนะครับวันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์เดิม
โดยเนี่ยท่านผู้อำนวยการเขตราชเทวี นะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานครแล้วก็หน่วยแพทย์
ที่เรายังมา ร่วมแสดงพลัง ให้กำลังใจ
ของกทมนะครับ
ครับผม
พี่น้องในแนวหน้าทุกคน
มา ร่วมดูแลในเรื่องของการดูแลประชาชน
ครับเพราะเราคือแนวหลัง
ถูกต้องครับ
นะครับที่ทั้งที่มาร่วมชุมนุม
และวันนี้พี่น้องที่
แล้วก็ที่
นอกจากบ้าน
สัญจรไปมาด้วยนะครับ
นะครับ ถ้าจะมีความกรุณานะครับนอกจากให้กำลังใจแล้วสิ่งของอะไรที่พี่
แจ้งยุติการชุมนุมไว้กี่โมงคะ ยุติการ
เลิกกี่โมง
น้อง คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องทหารในแนว
ประมาณไม่เกิน 4 ทุ่มครับ
4 ทุ่มนะครับ
หน้า ก็ช่วยกันหอบยืดกันมาคนละเล็กคนละน้อย
เหมือนเดิมคราวที่แล้วก็ 4 ทุ่มเนาะ ประมาณ4 ทุ่มนะครับ
เราจะรวบรวมส่งไปยังแนวหน้า
ก็ตอนนี้ทราบว่าก็
ด้วยความร่วมมือกับพี่น้องทหาร
กำลังทยอยมาแล้วเดี๋ยวผม
ล่าสุดพี่มอน
กับทาง
ครับ
นะครับพี่ทหาร
แกนนำก็จะรวมทั้งเจ้าที่ EOD
บอกว่าขออยากได้ตะข่าย
ก็จะเดินตรวจพื้นที่แล้วเพื่อส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้ชุมนุม
ตะข่าย อะไรไปกันมา
ตะข่ายเพื่อจะกันโดรนชอบปาระเบิดเข้ามา
ดำเนินการตาม วัตถุประสงค์ของผู้ชุมนุมนะครับ
อ๋อ
ที่บังเกอร์
ครับ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสะดวกเรื่องตาข่ายนะครับส่งตรงไปเลย
มา ดูแลความเรียบร้อยยังไงบ้าง
ก
หรือว่ามาสนับสนุนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
็ ก็มีวางกำลังตำรวจนะครับร่วม
นะครับที่วันนี้เราจัด
ประมาณ 2,000 นายนะครับ
กิจกรรมนะครับของคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้อง
แล้วก็มีร่วมกับทางกทมกรุงเทพมหานคร
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็น
อธิปไตยที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
การให้สัมภาษณ์นะคะ
ครับถ้าพี่น้องไม่สะดวกจะ
ของ
ซื้อเพราะว่าตะข่ายเนี่ยมัน
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะคุณผู้ชม
ม้วนมันใหญ่นะ
ครับ
ที่ให้สัมภาษณ์ถึงการ
ก็ สละเงินคนละเล็กคนละน้อยมาบริจาค
ดูแลความเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมของ
เรามีกองทุนของเราในนามกองทุนรวมพลังเพื่อ
การชุมนุมในวันนี้ซึ่งการชุมนุมในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีการประเมินเอาไว้นะคะ
แผ่นดิน ถ้าเหลือจากการชุมนุมเนี่ยเราจะจัดหาสิ่งของที่จำเป็นนะครับมอบให้พี่น้องทหาร
ว่า จะมีผู้เข้าร่วมชุมนุมนะคุณผู้ชม ประมาณ 10,000 คนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มทยอยเข้ามา
และวันนี้น้องกิตครับ
ครับผมพี่บอล
แล้วก็มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่นะคะบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะคะคุณผู้
สำหรับ แฟนคลับแนวหน้า ไหนใครเป็นแฟนคลับพี่ปองขอเสียงหน่อย
ไหนขอเสียงดังๆดัง
ชม ทั้งสิ้นนะคะประมาณ 2,000 นายด้วยกันแล้วก็วันนี้เนี่ยได้รับ
เสียงดังๆดังอีก ดังอีก
ดังดัง
ความร่วมมือหรือว่า
เพราะพี่ปอง
ความสนับสนุนเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะคะ
มาอยู่กับเราแล้ว
มาจากทางกรุงเทพมหานครแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อยู่ข้างเวทีด้านขวา วันนี้นำเสื้อแนวหน้า
รวมไปถึง
มาขาย
ทางผู้ชุมนุมนะคะก็จะเดิน
ทุกบาททุกสตางค์ ให้
ดูความเรียบร้อยในบริเวณพื้นที่โดยรอบของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะส่งมอบพื้นที่ให้กับ
รวมพลังแผ่นดิน ปกติเสื้อที่ขายผ่านแนวหน้า หนึ่งตัว 400 บาท
ครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีการแจ้งยุติการชุมนุมเอาไว้นะคะคุณผู้ชมไม่เกิน
วันนี้เหลือ 100 บาท
แล้วก็ที่เห็นที่มาแล้วนะครับอาจารย์กบ
4 ทุ่มนะคะ 22 นาฬิกานะคะก็เป็น
กฤษณพงศ์ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว
ไปตาม
ครับ
ที่ได้แจ้งไว้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวอาจารย์กบก็จะมีช่วงที่มาเป็นพิธีกร
ครับ
สำหรับแฟนคลับของอาจารย์กบก็เตรียมกล้องเลยไลฟ์สดกันเลยนะครับช่วงนี้เรามีผู้ปราศัยนะครับอยากจะมาทักทายนะครับกับพี่น้องนะครับพี่น้องคงคุ้นเคยกันดี
ครับ
นะครับเป็นผู้นำรายงานของเรานะครับต้องยอมรับครับว่ากระบวนการต่อสู้เนี่ยขาดไม่ได้ซึ่งกระบวนการของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
เต็นนู้น
และโดยข้อเท็จจริงพี่น้องทุกคนก็เป็นผู้ใช้แรงงาน
เขาจะเดินเดี๋ยวเขาจะเดินสวนอ่ะน้องถ่ายที่เขาเดินสวนนิดนิดหน่อยหน่อย
อาจจะเป็นผู้ใช้แรงงานสมองผู้ใช้แรงงานกาย แต่วันนี้เขาเป็นผู้ตัวแทนของผู้ใช้แรงงาน ที่เรียกตัวเองว่าสมาพันธ์รัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย ครับขอเชิญพบกับพี่มานพนะครับเลขาธิการสมาคม สมาพันธ์ผู้ใช้แรงงานครับ
ไปนู่นเลยปะล่ะฝั่งเราจะได้แลก
ขอเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่มานพครับ
บัตรแลกอะไร เดินมาจากตรงนู้น
เชิญครับ
คุณผู้ชมคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนาะก็เป็นบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีการติดตั้งเป็นจอเวทีนะคะโดยรอบของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยแล้วก็เรื่องของการจราจรตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชมคือยังไม่ได้มีการปิดการจราจรนะก็ยัง สัญจรได้ตามปกติแล้วก็ถ้าเกิดว่ามองไปบนสกายวอล์กเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียงเบาจังเลยพี่น้องเอ้ย
มีประชาชนบางส่วนค่ะที่มาจับจองพื้นที่กันบ้างแล้วแต่อาจจะไม่จำนวนมากหรือว่าอาจจะยังไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มนะคะจริงๆเวลานัดหมายเนี่ยก็คือ
สู้ไม่สู้พี่น้อง กำปั้นไปไหนสู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้พี่น้อง
12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
วันนี้นะครับ ผมเองในนามของ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับในฐานะที่ เป็นเลขาธิการนะครับวันนี้ก็ได้
คุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเดินตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ
เชิญชวนพี่น้อง สหภาพแรงงาน ซึ่งเป็นองค์กรสมาชิก มาร่วม กับพี่น้อง รวมพลังแผ่นดินเพื่อปกป้องอธิปไตยใช่ไหมพี่น้อง
กูจะข้ามไปแลกบัตรกูไม่กล้าข้าม
ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มีตำรวจไม่ได้ข้ามนะ
เพราะฉะนั้น วันนี้ครับพี่น้องครับ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส ซึ่ง วันนี้ไม่ได้มาที่เดียวครับพี่น้องครับ มาพร้อมกับสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยครับพี่น้องครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยเอ้ย อยู่ตรงข้างๆนี้นะครับอยู่เป็นเพื่อนกับพี่น้อง วันนี้ อยู่จนถึง3 ทุ่มแน่นอน พี่น้องครับ นอกเหนือจากการมาทักทายนะครับพูดจาปราศัยกับพี่น้อง
คุณผู้ชมตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
วันนี้ก็ต้อง
ก็กำลังเดิน
ชื่นชมพี่น้องที่เป็นทหารหาที่ทำหน้าที่
ตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่เดี๋ยวจะมินเดินล่วงหน้าไปดีกว่าให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันคร่าวๆมีทางน้องๆนะคะ K9 มาด้วยวันนี้คุณผู้ชม
ในการปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินใช่ไหมพี่น้อง ได้ทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ในการปกป้องผืนแผ่นดินปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยตามหน้าที่วันนี้ครับพี่น้องครับ เราเองก็มาทำหน้าที่ให้กำลังใจคนเหล่านั้นใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมพี่น้อง ร้อนไหม ร้อนไหมครับ สู้ไหม นี่คือเสียงจากพวกเราที่ให้กำลังใจคนเหล่านั้นครับพี่น้องครับ วันนี้สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส
ตอนนี้เรากำลังจะ เดินมาถึงบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะคุณผู้ชมวันนี้
มายืนเคียงข้างกับพี่น้องคนดี
แดดค่อนข้างร้อนนะคุณผู้ชมต้องบอกว่า
และพร้อมที่จะเปลี่ยนประเทศนี้
แดดค่อนข้างร้อนกว่า
ไปสู่สังคมที่ดีไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เมื่อครั้งที่จัดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมแต่ว่า
มีหลายหลายท่านวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพี่สมศักดิ์โกสายสุข
พ่อแม่พี่น้อง หลายๆท่านหลายๆคนนะคุณผู้ชมก็มีการเอา
พี่สาวิตแก้วหวานพี่คมสันทองสิริ
เสื่อน้ำมันมาปู
นะครับพี่เสน่ห์หงทอง
กางร่มนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จับจองพื้นที่กันบ้างแล้วที่เป็นเวทีใหญ่นะคะคุณผู้ชมอยู่ตรงกลาง
และอีกหลายหลายท่านที่เป็นผู้แทนของสหภาพ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรสมาชิกของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์
เนี่ยค่ะ หลายคนก็
หรือว่าองค์กรสมาชิกของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย
หยิบเอาธงชาติต่างๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมา
วันนี้
โบกมาชูกันนะคะ
เราจะมาร่วมให้กำลังใจและร่วมกันปกป้องอธิปไตยของประเทศไม่ว่าจะเป็น ปกป้องผืนแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นปกป้องอธิปไตยทางเศรษฐกิจ ซึ่งวันนี้ รัฐวิสาหกิจก็ถูกทุนนิยมสามาน ถูกนายทุนที่มีอำนาจเหนือรัฐพยายามเปลี่ยนกลไก ในการที่จะทำให้รัฐวิสาหกิจนั้นแทนที่จะจัดบริการสาธารณะกับพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีกินดี
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะ
ตามที่
ตอนนี้เริ่มเวทีปราศัยกันแล้วตั้งแต่
ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นั้น
10 นาฬิกาแต่ว่างานจริงๆนะคุณผู้ชม
ได้ทรงมีพระ ปณิธานเอาไว้ แต่
ที่ปราศัยค่ะจะเริ่มในช่วงเวลา 12 นาฬิกาอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็
กลับทำให้รัฐวิสาหกิจนั้น เป็นเครื่องมือของ
ตอนนี้เริ่มมีประชาชนมาจับจองพื้นที่กันบ้างแล้วค่ะคาดว่า
กลุ่มนายทุนสามานและเป็นเครื่องมือของนักการเมือง
น่าจะทยอยกันมาสมทบนะคะอย่าง
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องครับ
มากกว่านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะมีมากกว่านี้ในช่วง
เราจะยอมไหมพี่น้อง ยอมไหมพี่น้อง
เย็นถึงค่ำนะคะคุณผู้ชมซึ่งมีการประเมินค่ะว่าจะมีผู้ชุมนุม
ยอมไหมพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราจะมาร่วม
เข้าร่วมนะคะน่าจะจำนวน
สู้ร่วมกันปกป้องสิ่งเหล่านี้ครับพี่น้องครับ
ใกล้ๆกับครั้งที่แล้วนะคะก็คือประมาณ 10,000 คนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ผมถือโอกาสนี้ ในการทักทาย
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะยังไงช่วงนี้ต้องขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมดิฉันณัฐพรสร้อยจำปารายงานค่ะ
และก็พูดจาปราศัยกับพี่น้องเป็นการเริ่มต้น และ วันนี้ครับพี่น้องอาจจะมีหลายๆท่านที่จะมาพูดมาคุย นะครับกับพี่น้อง แต่ก็ยืนยันอย่างนี้ครับพี่น้องครับ วันนี้